บ่าว
อันไหนอะลุง
<laughs> ข่อยมีแนวเล่นอีกแล้ว
อิหยังอีก
ฮะ
อิหยัง เด็ดอยู่บ่ เด็ดอยู่บ่
อุ้ย เรื่องแม่เฒ่านี่
แม่เฒ่าบ่
เออ
โอ้ย จังซี่
ไป
เฮ็ดจังได๋ล่ะ
ฮะ
ลาวบ่ทันมาอีกเลยล่ะ จักหน่อยลาวก็มา มานี่
มาพี้ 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 วางแผนซอยกัน วางแผนซอยกัน
เจ้าสิเฮ็ดจังได๋
ฮะ
เฮ็ดจังได๋
ข่อยเตรียมไว้แล้ว
ใส่ล่ะ
นี่
เอ้า เกิบเจ้าก็มีกิ่งเดียว
เกิบมีกิ่งเดียวอีหยัง
เฮ็ดจังได๋
ข่อยสิตั๋วให้แม่เฒ่ามากราบเกิบบูทให้เบิ่ง
อุ้ย ลาวสิกราบบ่ ลาวแฮงเถียงดีขนาด
โอ้ย เชื่อข่อย ฮะ เจ้าอยู่หลังโพน
ให้ข่อยอยู่หลังโพน
แม่น เจ้านี่เป็นเจ้าของโพน เว้าฮึมฮ่ำฮึมฮ่ำเบิ่งเด้อ เดี๋ยวข่อยสิจอบเบิ่ง เดี๋ยวข่อยสิไปตั๋วลาวก่อน ลาวไปจูงควายอยู่
โอ้ย ให้ข่อยอยู่หลังโพน
แม่น แต่อยู่หลังโพนละ
เดี๋ยวจัดให้
มา
โอ้ย เรื่องแม่เฒ่านี่บ่ต้องห่วง
ไป ไป เดี๋ยวข่อยจัดการให้ก่อน
ควายกูอยู่ใดนานี่ บ่มีหม่องผูก มันก็เป็นจังซี่แหละชีวิต
แม่ใหญ่
เลี้ยงงัว แม่ใหญ่ เลี้ยงควาย
แม่ใหญ่
แม่นหยังอีก
อุ้ย ข่อยไปพ้อของดีอยู่โพน
จักอีหยัง
ฮะ
จักมันแม่นหยังของดีเพิ่น
ข่อยเห็นแล้วว่ามันเป็นของดีอยู่หั่น ค้างอยู่หุ่มๆ อยู่ในโพน ข่อยเลยมาหาเจ้า
โอ้ย บักอันนี้ก็เว้าไปอีกละ จักแม่นหยังไปค้างอยู่ในโพนนั่น
อุ้ย สิมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ล่ะ เพราะว่าข่อยเห็นเกิบโบราณอยู่หั่นนั่น
อุ้ย
เกิบโบราณเด้ ขอหยังก็สิได้อยู่บ่จักแม่ใหญ่
โอ้ย บ่แม่นมันถืกอันนี้กูพอดีบ่บาด
บ่ฮู้แล้ว
ใกล้สิฮอดมื้อเลขออกแล้วแม่
มา มา แม่ใหญ่มา
กูก็สิไปขอเอาเลขแน่แล้ว คันมันสิได้
มา แม่ใหญ่ แม่มา แม่ใหญ่มาพี้
เฮ้ย
มาเลยต้น
จักอีหยังเด้บักอันนี้ ใส่อันศักดิ์สิทธิ์มึง
เจ้านั่งลงเบิ่ง นั่น เจ้าฟังเสียงเบิ่งแม่ใหญ่
อิหยังล่ะ
นั่น ข่อยว่า
พากันมาหยังล่ะเนี่ย
นบ นบ นบ
เอ้า โอ้ย ผู้ข้านั่นสิมาขอเอาอันของดีเด้อ ค่ะแม่นอีหลีก็ได้
ว้าย สิมาขอเฮ็ดหยังล่ะ มันบ่แม่นแนวของง่ายๆเด้นี่
ขนลุก แม่เฒ่า ขนลุก
โอ้โห
ขนลุก
ว้าย คือสร้างว่าแท้
เจ้านั่นเนี่ยให้ลูกเขยหลาย
ข่อยย้าน เดี๋ยวข่อยไปก่อน ข่อยย้าน แม่ใหญ่ เกิบบูทศักดิ์สิทธิ์อีหลี ข่อยย้าน ข่อยไปก่อน เจ้าคุยกันเลย เจ้าคุยกันเลย
มึงคือสิให้กูอยู่ผู้เดียว กูก็สิบ่ย้าน
เจ้าเจ้าของนา เจ้าคุยกับเพิ่นเบิ่ง
โอ้
เป็นจังได๋เจ้าคือฮ้ายลูกเขยหลายแท้ยายนี่
โอ้ย อย่าว่าผู้ข้าเถอะเด้อ มันเป็นตาฆ่าฮอดถิ่มพุ้นได้ลูกเขยนั่น
โอ้ย ก็ย้อนเจ้าจังซั่นล่ะ ซื้อเลขบ่ถืกจักเทื่อนั่น
โอ้ย โอ้ ย
บรรลุนฮู้จักซื้อบักทุเรียนให้ลูกเขยกินแน่
อุ้ย คือมาศักดิ์สิทธิ์เว้า ฮู้ฮอดหมากทุเรียนบาดนี่
ถ้าจะถืกเลขนั่นซื้อบักทุเรียนให้ลูกเขย
อุ้ย ซั่นบ่ อุ้ย จะบอกเลขข่อยบ่ได้บ่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แหม
ว้าย อยากให้บอกเจ้าก็ต้องเฮ็ดดีกับลูกเขย
อุ้ย เนาะ คือเป็นแนวนี้เนาะ ลูกเขยนี่เป็นจังได๋จังสิมาปกป้องลูกเขยแท้เนาะ
เจ้าต้องจูบเกิบบูท
เจ้าต้องจูบเกิบบูท
ว้าย คือสร้างว่าแท้ ฮะ สิให้เฮ็ดจั่งใดข่อยก็สิยอมละว่า เพื่อข่อยสิได้
จูบ
เออ
เอ้ย ข่อยสิได้ของดีมานี่
จูบ จูบ จูบ
จูบ จูบ
อุ้ย
ลูกเขยนี่เจ้าก็ต้อง แนวใดดีๆ น่ะซื้อให้มันไป ลูกเขยนั่น
จะมาเว้าต่อหลากต่อความดีแท้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่เนาะ
จังบ่แม่เฒ่า จังแล้ว
นั่นตัวนี่
ว้าย บ่ได้แล้วลูกไปแล้ว
คนตัวนี่
ว้าย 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 ว้าย
มันก็มาจ้างให้เป็นแท้ บักผากยำ ปานนั้นสิมาให้กูเว้านำมันดี บักลูกเขยนี่ มันมีดีหม่องใดพุ้นนะ มันตั๋วแต่พุ้นฮอดพี้ โอ้ย จังไหนกูสิบอกมันไปเกิด อันจังซี่นั่น โพดทั้งสองคนเลย มึงวางแผนกันได้เนียบแฮงเนาะ มึงเห็นแต่ว่ากูโง่ๆ นี่ ผากงัดเงิน